รายงานผลการตรวจสอบติดตาม และสังเกตการณ์การดำเนินการรับนักเรียนปีการศึกษา 2568 ตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จำนวนนักเรียน 1,543 คน ผู้บริหาร 4 คน ครูและบุคลากร 88 คน นำโดยนายสราวุธ ภาเสน่ห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล นางสาวปัทมานาโควงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการและแผนงบประมาณ นางสาวเรวดีขาวพิมพ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบุคคล และนายอันทสิทธิ์สิงห์คำ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล มีแนวปฏิบัติการรับนักเรียนดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอเพื่อพิจารณาเรื่องการรับนักเรียนปีการศึกษา 2568 โดยมีแผนการรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 จำนวน 5 ห้อง 120 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 5 ห้อง จำนวน 240 คน และห้องเรียนพิเศษ ISME 1 ห้อง 30 คน 2. โรงเรียนดำเนินการขออนุมัติเก็บเงินบำรุงการศึกษา และการระดมทรัพยากรไปยังสำนักงานเขตพื้นที่ 3. โรงเรียนดำเนินการประกาศมาตรการป้องกันการทุจริต การรับนักเรียนเข้าศึกษา 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียน 5. ประกาศรับสมัครนักเรียนตามปฏิทินที่สพฐกำหนด 6. รับสมัคร ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบคัดเลือก และสอบคัดเลือก 7. ประกาศผลสอบ การจัดห้องเรียน 8. มอบตัว ชำระค่าบำรุงการศึกษา การดำเนินการเกี่ยวกับวันเวลาการรับนักเรียน โรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล เป็นไปตามปฏิทินการดำเนินงานการรับนักเรียน ปีการศึกษา 2568 2. โรงเรียนดำเนินการติดป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณหน้าโรงเรียน และประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียน 3. โรงเรียนดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนไปยังหน่วยงานราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การรับนักเรียนผ่านการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อสำคัญ เพื่อช่วยบริหารจัดการ โรงเรียนดำเนินการรับนักเรียนด้วยวิธีการสมัครด้วยตนเองณโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล สถานศึกษามีการรับนักเรียน โดยจำนวนนักเรียนต่อห้อง เป็นไปตามข้อ 4 ของประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องนโยบาย และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักเรียนสมัครเรียน ชั้นอนุบาล 2 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 73 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 175 คน และห้องเรียนพิเศษ ISME จำนวน 48 คน จำนวนนักเรียนที่รับมอบตัว ปีการศึกษา 2568 ระดับชั้นอนุบาล 2 61 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 169 คน และห้องเรียนพิเศษ ISME จำนวน 30 คน โรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล ไม่มีการรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และไม่มีการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ โรงเรียนดำเนินการประกาศรายชื่อผลการสอบคัดเลือก ติดประกาศประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และเฟซบุ๊กโรงเรียน โรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล ได้ดำเนินการแจ้งค่าใช้จ่าย และรายละเอียดการเก็บเงินบำรุงการศึกษาไว้ในประกาศการรับนักเรียน และประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก